สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต ยู จี Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง ไลน์ แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH นะจ๊ะวันนี้เราไปอยู่ในเกม Ghost Soul M กันอีกแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังล่าบอสอยู่บอสตัวนี้คือบอสอาอาชานรกนะฮะบอสตัวนี้เลเวลแปดสิบนะตอนนี้ตัวของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลเวลเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ากันแทบจะทุกตัวแล้วตอนนี้เออทุกตัวเลยแหละเจ็ดสิบห้าหมดเลยทั้งสองตัวเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้จินอ่านักฆ่า แล้วตัวนี้ก็นักพจน์นี่ ตัวอื่นมัน มันส่องยากเออ <laughs> มันอยู่ใน ยู จี Phone นะมันมันส่องยาก เดี๋ยวให้ดูสองตัวนี้ก่อน ที่ผมต้องมาล่าบอสอาชาตอนนี้คือมันมีฉายาด้วย ในเกมนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นก็คือฉายา เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นนะ ฉายาอ่ะอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็กดฉายาตรงนี้ ปุ๊บอ่ะแล้วก็มาเลื่อนดูฉายาจะอยู่พวกนี้ อันนี้คือฉายาที่ผมเปิดมาแล้ว พวกนี้มันก็เป็นฉายาง่ายๆครับ เสริมอุปกรณ์สิบครั้ง ขุดเหมืองร้อยครั้งอะไรเงี้ย พวกนี้ฉายาง่ายๆ แล้วก็จะมีฉายาแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไป แต่ไม่ได้ยากไม่ได้ทำยากขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการล่าบอสอะไรอย่างงี้มากกว่า อ่ะ อย่างฉายาที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้คือฉายานี้ ฉายาเทพนักล่าอาชานรก เราจะต้องอ่ากำจัดอาชานรกเนี่ยห้าสิบตัว ตอนนี้กำจัดไปหนึ่งตัวแล้ว แต่ว่า พอผมไปดูในไอเนี่ย ในกลุ่มอ่ะเขาบอกว่าแค่ไปตีเฉยๆ แค่ไปตีเฉยเราก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องทำ damage เยอะๆ ผมก็งงเนี่ยเมื่อกี้ผมตีไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ย ทำไม ทำไมยังไม่ขึ้นสองตัววะ อืม อ่ะนี่เรามาพูดถึงฉายากันต่อ ฉายาในการล่าบอสเนี่ยก็จะเป็น ฉายาที่แนวเพิ่มโจมตีหมดเลยนะ ฉายาแนวล่าบอสเนี่ยก็จะมีเนี่ยตั้งแต่ล่า บอสไก่เลยมีตั้งแต่ล่าบอสไก่ ล่าวานอนสายฟ้าเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ล่าแพะ ส่วนเราเนี่ยกำลังทำอยู่ที่ ล่าอาชานรกอืม เราเอ้ยหรือเราจะกลับไปล่าแพะดีปะมันต่างกันห้าสิบแต้มอ่ะห้าสิบคะแนนโจมตี ผมอยากรู้ว่าการล่าห้าสิบตัวเนี่ยกับตี้ห้าตัวที่เราตี้อยู่เนี่ยห้าตัวมันใช้เวลานานแค่ไหนซึ่ง ผมงงกับการนับไอ้นี่มากอ่ะ นับเอ่อ นับการล่าของมันอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งของผม เนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ คอยดูนะเมื่อกี้เราฆ่าไปแล้วใช่ไหมตัวหนึ่งมันไม่นับเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันนับยังไงมันนับแต้มยังไง อืม มันนับแต้มยังไงวะ ก็เลยงงเพราะว่าเห็นในกลุ่มอ่ะเขาบอกว่าขอแค่เราไปตี อ่าขอแค่เราไปตีบอสกับเขาอ่ะแค่ไม่กี่ทีก็เราก็จะได้แล้วแต่อันนี้ผมตีกันห้าตัวมันไม่แชร์กันเลยอ่ะมันไม่แชร์กันทั้งห้าตัวเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มีตัวไหนที่ได้เยอะสุดผมว่ามันน่าจะตีมาประมาณ สองสาม ตัวแล้วแหละที่ตีตีอยู่ตรงเนี้ยอ่ะตอนนี้หนึ่งตัวเดี๋ยวนะขอขอดูแป๊บนึงอ่ะผมเจอแล้วมีตัวอ่านักรบครับผมนักรบของผมเนี่ย ขึ้นมาเป็นสองตัวอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ย มันมาอีกหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่ไอ้นี่ยังศูนย์อยู่เลยเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งไหมถ้ามันไม่กลายเป็นหนึ่งเนี่ยแสดงว่า มันไม่ได้แชร์กันแล้วล่ะมันมันน่าจะนับจากอะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น damage อืมผมคิดว่าน่าจะเป็น damage หรือหรือการปิดบอสได้อะไรเงี้ยต้องต้องรอดูต้องรอดูว่า มันยังไงอ่ะเดี๋ยวตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้หนึ่งคะแนนหรือเปล่าไอ้นี่ฟึบ ไม่มีของ drop ด้วยว่ะ เดี๋ยวดูนะ หนึ่งคะแนน ไม่ได้ว่ะ ผมว่าน่าจะ อ่ะทุกตัวเมื่อกี้ของผมมีหนึ่งคะแนนหมดเลย มียกเว้นจอมยุทธคนเดียวที่มีสองคะแนนเดี๋ยวผมขอไปดูว่าตัวไหนเพิ่มขึ้นมาเป็นสองคะแนนจอมยุทธของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นสามแต้มว่ะมันนับจากอะไรกันแน่วะเนี่ยเออว่ะงงว่ะถ้าอย่างนี้หมายความว่าปาร์ตี้อ่ะ ตีฉายาไม่ได้ดิถ้าปาร์ตี้กันอ่ะไปตีเอาฉายาไม่ได้ก็ต้องแยกกันว่ะ อืม เนี่ยไอ้นี่ยังศูนย์คะแนนอยู่เลยเนี่ยทั้งๆที่คนอื่นเขาได้คนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปแล้วมีจอมยุทธอ่ะได้สาม แล้วไอ้นี่ศูนย์คนเดียวอย่างนี้ไอ้นี่ก็ไม่ได้สักทีดิอย่างเงี้ยอืมผมว่าอย่างนี้ต้องต้องแยกกันตีแล้วครับผม ไม่น่าจะตีรวมๆกันได้แล้วแต่ว่าถ้าแยกกันตีก็คงจะเหนื่อยน่าดูนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเรื่องฉายาด้วยนะก็ถ้าอยากเก่งขึ้นก็มาทำฉายากันด้วยนะครับผมนี่ ที่จริงแล้วไม่ต้องมาทำแบบว่าฉายาแบบไอ้พวกนี้ก็ได้อาชาเดี๋ยวผมจะย้ายแล้วผมไม่ทำแล้วถ้ามันถ้ามันไม่แชร์กันอย่างเงี้ยผมไม่ทำแล้วผมจะย้ายไปตีอ่าเอาเอาเวลไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มไอ้พวกนี้ทีหลังอืม ให้สักแปดสิบก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำฉายงฉายา นี่ฉายาแต่ละอันถ้าอยากทำอันไหนก็มาเลือกเอาเราเอาอันนี้ก็ได้เนี่ยกำจัดมารหัวสุนัขไอ้เงี้ยเพิ่ม พี หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย อะไรพวกเนี้ยก็ ก็เพิ่มเยอะอยู่นะอืม พวกนี้ก็เป็นล่าบอสเหมือนกันเนี่ยเจ้าหัวหมู อืมพวกเนี้ย จริงๆล่าบอสแบบผมเห็นเขาทำกันอ่ะเขาทำแบบแพะอะไรเงี้ยก็มันก็เยอะแล้วเราก็ทำง่ายกว่าด้วยถ้าเราเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเราก็มาทำแพะก็ได้ผมว่าง่าย หรือไม่ก็เป็น วานอนวานอนก็ได้วานอนก็ง่ายอยู่นะถ้าเราเจ็ดสิบแล้วเราไปตีตัวที่ต่ำกว่ายังไงมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้วโอเคก็ประมาณนี้สำหรับระบบฉายานะในเกมนี้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นจริงเราไม่จำเป็นต้องทำฉายา ไอ้พวกนี้ก็ได้พวกล่าบอสก็ได้เราทำฉายาที่มันแบบเพิ่ม เอช พี อะไรเงี้ยให้มันถึกขึ้นก็ได้ เนี่ย ฉายาอย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็อะไรเงี้ยสำเร็จการเริ่มต้นภารกิจใหม่จริงๆเราทำภารกิจเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ฉายานี้มาเลยนะก็ทั้งตีแรงทั้งถึกบวกเดฟห้าสิบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะอืม โอเคคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย